ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับนิทรรศการนะคะ จะเป็นนิทรรศการ Isan Creative Festival สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หรือว่าอีสานโคตรซิ่งนะคะ จะเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับการแนะนำศิลปะ วัฒนธรรมของ จังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็จะเป็นการร่วมกับผู้ประกอบการเพื่อส่งเสริมการ การขายแล้วก็รายได้เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการในช่วงโควิด สิบเก้า เนาะ แล้วก็จะเป็นการ เสนอศิลปะ งานฝีมืองานทองานถักเป็นตัวงานจะเป็นเสนอเกี่ยวกับ product ของนักศึกษาด้วย แล้วก็ร้านค้าที่ทำจริงๆด้วยค่ะ
ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นสืบแซบตำบักหุ่งค่ะ ก็จะเล่าที่มาที่ไปของส้มตำนะคะ ส่วนโซนตรงกลางก็จะเป็น showcase ค่ะ โดยจะแบ่งเป็น Student Showcase กับเป็น Professional Showcase ค่ะ แล้วก็ทางฝั่งนี้จะเป็น Master Weaver ค่ะ ก็คือจะเป็นการจัดแสดงผลงานเพื่อเชิดชูบุคคลในวงการทอผ้า แล้วก็วงการจักสานของอีสานบ้านเราค่ะ
ในจุดตรงตรงนี้ครับจะเป็นการร่วมมือกันกับ ที ซี ดี ซี ขอนแก่นกับ ขอนแก่นแหอวนครับ ก็คือเป็นการนำเอาแหอวนมาดีไซน์ ทำให้เป็นรูปลักษณ์แบบ ที่สามารถนั่งได้จริงครับผมแล้วก็ เป็นให้ดูแบบมีความเป็นอีสานโมเดิร์นขึ้นมาด้วยครับ
นิทรรศการนี้นะคะก็คือนิทรรศการ D-Mark ค่ะ D-Mark ก็คือรางวัลที่มีให้สำหรับนักออกแบบ หรือว่าผู้ประกอบการในประเทศไทยอะค่ะได้ส่งผลงานตัวเองเข้าไปชิงรางวัล D-Mark ค่ะ หลังจากที่เขาได้รับรางวัล D-Mark ในประเทศไทยแล้วอะค่ะ ผลงานของเขาก็จะมีโอกาสได้ไปชิงรางวัล Good Design Award ของประเทศญี่ปุ่นต่อค่ะ
โซนนี้ก็จะมี สอง ส่วนด้วยกันนะครับ คือไต้หวัน Designer Week นะครับ แล้วก็ Good Design Award นะครับ ในโซนของไต้หวัน Designer Week นะครับ จะนำเอาภูมิปัญญาสมัยก่อนที่เราอาจจะหลงลืมไป กลับมาเฉลิมฉลองในรูปแบบของวัตถุที่ อาจจะดูธรรมดาสำหรับเรา แต่มีความเป็นเอกลักษณ์ของคนสมัยก่อนครับผม ส่วน G-Mark หรือ Good Design Award นะครับ ก็คือการได้รางวัลของ G-Mark นะครับ ก็สินค้านะครับจะต้องออกแบบด้วยผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม มีคุณภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ สามารถมีประโยชน์ใช้สอยกับผู้คนได้มากครับ
ค่ะนิทรรศการนี้นะคะ ชื่อว่านิทรรศการหลังฮ้าน The Hidden Life Behind Show ค่ะ ช่างภาพนะคะคือคุณวชิราตาชูค่ะ โดยได้แรงบันดาลใจมาจากการไปเปิดอัลบั้มรูปภาพของคุณปู่ในอดีตนะคะ เอ่อโดยที่บ้านนะคะทำอาชีพเกี่ยวกับผลิตยาแผนโบราณ บวกกับเร่ฉายหนังไปตามสถานที่ต่างๆค่ะ รวมไปถึงตรงข้ามบ้านนะคะ ก็จะมีสำนักงานหมอลำค่ะ ที่เปรียบเสมือนเอเจนซี่ก็จะมีป้ายโฆษณาเกี่ยวกับวงหมอลำหลากหลายวงนะคะ ทีนี้คุณวชิราตาชูค่ะ ก็อยากเชื่อมความสัมพันธ์ เชื่อมเอ่อความรู้สึกในอดีตนะคะ ให้กลับมาชัดเจนอีกครั้งค่ะ จึงเลือกที่จะ ถ่ายภาพเก็บบรรยากาศของหลังฮ้านหมอลำนะคะ โดยใช้ภาพฟิล์มขาวดำค่ะ